จริงๆอ่ะผมอ่ะมอง มองบ้านน็อกดาวน์ที่มันคล้ายๆที่เขาไปดูของตาชาญอ่ะ ที่ตาชาญสั่งตอนเนี้ย
อืม
อยากได้อย่างนั้นเอาไว้ไปวางไว้กลางกลางกลางสระน้ำที่อยู่บ้านผม
อ๋อ
อยากทำเป็นศาลากลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่อยากจะจ้างช่างมันบานปลาย
อืม
อะไรเป็นแรงจูงใจทำให้เราต้องซื้อบ้านน็อกดาวน์
อืม
ยังไม่ซื้อไปดูเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาตรงๆนะถ้ามันถ้าพูดตามตรงคือมันก็สะดวกไง
อืม
สะดวกเนาะ
อืมไม่ต้องมานั่งสร้าง ไม่ต้องมานั่งก่อนู่นก่อนี่อะไรอย่างงี้ไง
ใช่ เห็นด้วย ผมก็เอาอย่างนั้นพี่เสือ
เสร็จแล้วเราก็ยกได้ใช่ไหมล่ะเออ
อืม
ยกไปเลยใช่ไหม
ยกไปไหนก็ได้ถ้าเราไม่อยากยกไปเราก็ขาย
อ๋อ
ไอ้คนซื้อเขาก็ยกไปที่ไหนก็ได้
แล้วข้างล่างมันก็เป็นใต้ถุนมันก็อยู่ได้ใช่ไหม
ใช่
ข้างล่างก็ไว้
ไม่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 มันเป็นสูงประมาณฟุตหนึ่ง
ไว้จอดรถ
อ๋อ
สูงประมาณฟุตหนึ่ง
เราก็ใส่ไอ้กันศาสตร์เอาเนาะ
ถ้าเราจะต่อก็ ก็ต่อได้เขาก็จะมี เขาเรียกอะไรเขาจะมีวิธีต่อให้เราได้ถ้าเราจะทำให้มันเป็นสองชั้น
อืม
แล้วก็เพิ่มเงินไปก็ต้องคุยกับเขาว่าเพิ่มเพิ่มเสากี่ต้นอะไรยังไงเท่าไหร่อะไร
อ๋อ เพิ่มเสาเพิ่มอะไรได้ด้วยเพิ่ม option ได้ด้วย
ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเกิด ไปวังเยี่ยมผมก็จะน็อกดาวน์เหมือนกัน
อันนี้
อืม
อ่ะถามตรงๆ
อะไรอีกล่ะ
อันนี้เราซื้อเองใช่ไหม
อ้าวซื้อเองสิ วันละแสนวิวก็ได้แล้วสองเดือน
อ๋อ
ตอนนี้โดยเฉลี่ยก็ได้ประมาณวันละเกือบแสนอยู่แล้ว
นั่นเห็นไหม
แล้วก็มาอ้อน เอฟ ซี ให้ช่วยดูคลิปให้ได้วันละแสน
อืมน่ะเห็นไหม
อ๋อ
อืมแล้วก็บอก เอฟ ซี ทุกวันทุกครั้งทุกครั้งนะช่วยดูคลิปให้หน่อยช่วยดูคลิปให้หน่อยนะฮะ
อืม
รวมรวมกันวันหนึ่งให้ได้สักแสนวิวสองเดือนได้
สองเดือนได้อ่า
คำนวณเราคำนวณคือพี่เสือเช็ครายละเอียดการได้เงินค่า จาก YouTube ทุกวันไงว่าวันนี้ได้เท่าไหร่วันนี้ได้เท่าไหร่วันนี้ได้เท่าไหร่
อืมประมาณพี่เสือประมาณสองเดือนได้บ้านน็อกดาวน์
แต่ผม
อืม
อาออยสวัสดีค่ะ
สองเดือนในบ้านนอกดาวน์
อืมพี่มานาเป็นไง
อืม
คุณน้ำตาล
พี่มานากี่เดือนดี
เจ้าโจ้อุ้มน้องขึ้นรถไม่ได้
ผมนี่ก็น่าจะนานอยู่
สองปี
<laughs> นิกกี้หนักนะคะ
สามปี พี่มานาสามปีได้บ้านน็อกดาวน์
นิกกี้หนักนะคะ พี่น้ำตาลนี่นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้ำตาลขอบคุณมากค่ะ
นะ
ถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่นะ
พี่
ถ้าไม่ถูก
รางวัลที่หนึ่ง
ยุพาขอบพระคุณนะคะ
ลอตเตอรี่ต่างหาก
เออ
ต้องถูกลอตเตอรี่
เออ
ซื้อยัง
อืม
ซื้อหรือยังเออลอตเตอรี่เนี่ย
ซื้อทุกงวดนั่นแหละงวดละใบสองใบ
เอามันน้อยไป
อืม ต้อง
ต้องซื้อสักสามสิบใบห้าสิบใบมันจะได้ถูก
อ่ะ
เหมายกแผงเลยอ่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับอ่า
สองพอ
จองบ้านน็อกดาวน์เอาไว้พี่เสือแล้วนะครับอ่ะ
คุณวีรวรรณสวัสดีนะคะ
ถ้าใครอยากชมก็ไปชมในคลิปของพี่เสือเอาเนาะ
เอาได้ยินข่าวว่าถ้ามีบ้านน็อกดาวน์ก็จะรับใครมาอยู่ด้วยนะ
สาว
เอาอีกแล้ว
พี่มานาแกจะแนวนี้ตลอด สร้างความร้าวฉานคืองาน
เป็นงาน
จะอยู่
ของแก
ของมานา
จะรับใครมาอยู่ล่ะก็เป็นคนโสดคุณก็พูดไป
ไม่ ไม่ไม่ไม่
<laughs> พี่ชาลีสวัสดีค่ะ
เสือนะถ้าบ้านน็อกดาวน์
สุด
อืม
เสือก็อยู่ข้างบน
ที่รักหลานล้าวันนี้ป้าแตน
อืม
ฮันนี่ก็จะไปแอมผากระตัด
จัดกิจกรรมให้ผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้หญิง
อยู่ข้างล่าง
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อ
เออ มันก็
คะ
ก็ได้ออกคนละครึ่งไงค่าเช่า
โอ้ดีนะคะ
อืม
ก็หารกันก็ความคิดของเขาถูกต้องนะ
ลุงพูดว่าไม่มีค่าเช่า
อ๋อ
ลุงบอกว่าไม่ไม่ให้อยู่ฟรี
ที่อยู่ฟรี
โอ้
จ่ายค่าน้ำค่าไฟเอา
ให้อยู่ฟรี
เออจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ก็
อืม
ยกเสือขึ้นข้างบนไป เพราะเขาเป็นเสือก็ยกเขาขึ้น
อืม
ให้เราอยู่
อืม
ทุกวันนี้
ข้างล่าง
นี่วางแผนกันแล้ว
ยอมยอมรับยังว่ามีคนอ่ามีคนรู้ใจยัง
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว <laughs>
คือตอนนี้คุยอยู่ประมาณคุยอยู่ประมาณร้อยยี่สิบคน
โอ้โห
ที่คุยคุยอยู่นะ
ตอนนี้พี่เสือมีคนคุยอยู่ประมาณร้อยยี่สิบคนนะครับ
ในช่องใช่ไหมในช่อง
ในช่องโอ้โหงานนี้ผมคุยแต่ละเช้าไม่ต่ำกว่าพัน
ในช่องในช่อง
นะ เอฟ ซี
ในช่องนะคะ ในช่อง
เออ โอ้ตายแล้ว
เออผมถามคุณหน่อย คุณเปิดใจยังไงน้องต้นข้าวเนี่ยคุณตัดสินใจยังไง
เอาอีกแล้
เอาอีกแล้วโอ้
วผมไปดีกว่า
โอ้ยก็ไปถึงไหน
ย
ครับสำหรับ
ต่อไหนแล้ว
โอ้ย
คลิปนี้ก็ฝากไว้
<laughs>
ครับ
เอาอีกแล้วมา
เฮ้ย
เปิดใจเสียพอพาไป
นา <laughs>
อย่าหนีอย่าหนี
นิกกี้จัดการพี่มานาหน่อยแล้ว ดื้อมากเลยเนี่ย
อ๋อแต่ว่าทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้ใจ
ทั้งดื้อทั้งป่วนเนี่ยมานาสตอรี่อ่ะนิกกี้จัดการหน่อยแล้ว
ไม่มีคนรู้ใจเนาะ
เรื่องร้าวฉานเป็นงานของมานา
โสดจริงๆครับทุกคนฮะ
โอ้วิวสวยวิวสวยอ่ะแสงกำลังงามนะทุกคนนะแสงสีทองอ่อนๆนะฮะตอนนี้นะฮะ
ศึกษาก็ปริญญาโทนะฮะ เสียพาไปนะฮะ
ทำไมทำเสียงเศร้า
เดี๋ยวเราไปดูนะคะหนูนาทานข้าวนะคะเนาะ
มือไหนครับ มือเที่ยง พี่หนูนาเรียกทานข้าวมือเที่ยง เอฟ ซี โอ้โหพี่พี่หนูนาเนี่ยสุดยอดจริงๆนี่มันหกโมงแล้วนะ
อืม
อืม
ดูหนูนาทานข้าว
ตอนเย็นก็ไม่ต้องกินไง
อ๋อนี่ไม่เย็นเหรอ
เป๊ะแล้วนะทานข้าวมือเที่ยงหกโมงเนี่ย
อืมอันนี้ข้าวเที่ยง
เหรอ
นะ
ก็ยังดี
อันนี้ข้าวเที่ยงนะคะเอฟ
วันนี้กินเที่ยงสี่โมง
ซี หนูนาบอก
มาเด้อ
เอาเลย
นี่นะคะมี
พี่หนูนาอุตส่าห์เรียกทานข้าวนะฮะ
ที่
มีอะไรทานบ้างครับ
นี่นะคะ
มีแซลมอนสเต็กไหม
อืม
รถเนอนิกกี้มานี่มารถแล้วรถรถ
ไม่มีเหรอ
อ้าวนิ
ขอบพระคุณนะคะ
อันนี้ใช่ไก่งวงไหม
มาเร็วเร็วสิบล้อมาเร็ว
อะไรไม่รู้ไก่
ถ้าไม่ใช่ไก่งวงไม่กินนะ
เร็ว เข้ามาเข้ามา
เหรอ
นิกกี้ เข้ามาเข้า
มา
กินเฉพาะไก่งวง
มาสิบล้อมาหนู
กินเฉพาะไก่งวง
นี่นะคะ หนูนาก็ทานข้าวช่วงเย็นเป็นข้าวเที่ยงนะคะ เป็นข้าวเที่ยงนะคะ
นี่เขาก็มีความสุข
โอ้หอมอยู่นะพี่หนูนา มันคืออะไรอ่ะ
ได้เล่นของเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
มันหอมอะไรอ่ะไอ้นี่เหรอ
กดไลค์กดแชร์กด
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
ส้มตำ
ส้มตำ
นี่ค่ะรับยินดี
ต้นไหนก็ไม่รู้
ก็
อ่ะ เอฟ ซี มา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 กินด้วยกันนะฮะ
ไม่มีเวลากิน เอาเขียงมาหั่นไหมพี่ตอง
ขอพี่สีไพรสวัสดีนะคะ
เขียง
อืม
เขียงอยู่หลังบ้าน
ฉีกกินไปเลย มันได้อารมณ์
เลย
มันได้อารมณ์
โอ้ไม่ต้องทานดอก
มันได้ feeling มันได้ feeling ฉีกไปเลย
ไม่ต้องอุ่น ไม่ต้องอุ่นเลยเนาะ
กินอย่างนี้แหละไม่ต้องมานั่งหั่นเออ
อุ่น อุ่นก็ไม่ต้องอุ่นเนาะ
เออระวังรถมานี่ดึงดึง
ไม่ทัน
รถมานี่เหรอ
กินกินไปเลยมานั่งทานทำไม
รถไปนู่นเหรอ
อุ่นก็ไม่ต้องอุ่นกินเลย
ไม่ต้องกินไปเถอะ
มาพี่เฟื่อง
กินเลยพี่ไม่กินแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะไปกินน้ำปั่นแล้ว
บอ
โอ้ยโอ้ยของใครของใครลืมลืม
อ้าว เอาพี่เฟื่อง
<laughs>
ขี้หลงขี้ลืมซะแล้ว
ขี้หลงขี้ลืม
อ้าวรุมสามเลยทีนี้อ้าว
ขอบคุณคุณยุทธพงศ์นะฮะสวัสดีครับผม
อ้าวรุมสามเลย
คุณรับพินแสนสุขนะฮะสวัสดีครับผมคุณมาตินสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว อ่าตัวโน้นไว้ใจไม่ได้นะคะ
นะคุณดวงใจบุญมานะฮะขอบคุณครับคุณผานทองนะฮะสวัสดีครับ
คุณมาจาก โอ้โห
กินมันมาแม่
คุณทาคุมิชาแนลนะพี่เสือสวัสดีค่ะเอาขนมใจมาฝากนะขอบคุณครับผมขอบคุณหัวใจจากคุณจรสุนทรนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีน้องๆทุกคนรักกันให้เยอะๆนะจ้าจากคุณป้าชุติมานะคุณธิดาเชื้อกูลนะสวัสดีครับผมคุณสมยงสวัสดีครับ
ตะวันกำลังรับขอบฟ้า
นะพี่พรพิมลกราบสาธุองค์ปู่ปริจิตนคราชนะถึงท่านได้อยู่
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับนี่ก็
ตรงไหนก็ไม่สิ้นศรัทธาถูกต้องนะครับพี่เนาะนะขอบคุณครับ
ยามค่ำนะครับ เสือพร้อมออกเรือนแล้วนะ
อืม
คุณพระรามนะฮะขอบคุณครับ คุณดัมเบิลบีสวัสดีครับ
ไปเรื่อยๆ
คุณสมจิตสวัสดีครับผม
อืม
ขอบคุณนะคะคุณศรีไพรคุณสมหมายนะคะ
<coughs> พี่สีไพรสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้หนึ่งชั่วโมงแล้วเหรอแป๊บเดียวเออแต่ใส่ใส่มือปลาปูก็ใส่ถุงมือ
ขอบคุณนะคะ ตาไม่กินตาไม่หิวก็เลยเอาออกมาให้
เหลือไปแล้ว
นะคุณตาชาได้กับข้าวมาจากบ้านขัวสูงอ๋อที่ไปบ้านงานมานะฮะทุกคน
ลูกๆหลานๆกินนะคะ นะคะ ค่ะ แน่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 
นะ
ข้าวไปขาย
มีขนมจีนน้ำยาแกงแกงแกงป่าด้วยนะฮะ
ต่อยว่าอะไรอัน พ่อใส่ น้ำมะนาวล้าง
อืมข้าวหมู เออ
สรุปแล้วก็คือมาต่อยอยู่กับตาเหรอ ไอเดียไปไอเดียไป ฮะ
มาเสือมา
ล้างมือก่อน
หาถ้วยหาชามหาจานหาช้อนมา
อยู่เหรอ
มันไอแบบนั้น
ฮะ
มันไอ
ไม่รู้เรากินมื้อไหนกันเนี่ย
ไอเออในเมื่อพักผ่อน
ฮะ
เป็นวัด
มื้อเย็นของเราแต่มื้อเที่ยงที่มาที่หนูนาเหรอ
อืม
พอคนที่ตกกับตก
เจอช้อน
เยอะเยอะ
ตกแล้วอากาศเย็น
ช้อนเสืออยู่บ้านพี่ ช้อนใหญ่
ที่เราจะไปทางไหน คุณศรีไพรนะคะสวัสดีนะคะเนี่ยค่ะ ที่จะไปทางไหนเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่ถิ่นเจ้าบ้านได้กินข้าวเที่ยงอยู่มา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี มากินข้าวด้วยกันเด้อ ไอ้นี่ก็น่ากินเนาะขนมจีนน้ำยาที่ตามมา
อืม
เป็นน้ำยาป่าไงน่ากิน
อืม
อันนี้มันเป็นอะไรพี่หนูนา
เขา
เขาจะไปทางไหน
แกงแน่ๆเลย
นี่มันเป็นชั้นชั้น
เขายืนหลาอยู่กลางถนนเนี่ย
ฮะ ไหนยกขึ้นสิ เอาพวกแม่ถิ่นดู
ก็เขาจะมีแกงอะไรของแกงหมูแกงอะไรนี่แหละที่เขาห่อมาเนี่ยเหมือนของแม่ดาห่อมา
พี่หนูนานี่ใครไปซื้อมา
มีคนซื้อมาฝาก
เหรอ
อืม
โอ้โหอะไรน่ะส้มตำ
อืม
ซื้อมาแต่เมื่อไหร่
ซื้อมาแต่บ่ายแต่ว่าค่อยใส่ตู้เย็นไว้
<laughs>
เมื่อซื้อมาแต่เมื่อวาน
พูดอะไรก็
วันนี้อะไรอ่ะ
ก็อย่างนี้อย่างนี้
คุณทำมาเสร็จ
อยู่อยู่เฉยๆมันจะน่ารักกว่า
เออเนี่ยเนี่ยถ่ายก่อน
เออพูดตรงจาก
เอาพูดใหม่สิ
จำไม่ได้แล้ว
<laughs> จะจ้องมาเลยทีนี้เอาใครจะพูดอะไรเวลากินข้าวเนี่ยเอา
เผ็ดมาก
เผ็ดมากใช่ไหมโอ้ยแซ่บแซ่บจะกินก่อนเด้อ
อือหือ
อุ้ย เอฟ ซี ตำซั่วตำซั่ว
เผ็ดมาก
ตำ
ตำ
ตำซั่ว
ตำทะเล
ตำป่า
ตำซั่วตำซั่ว
ตำซั่ว
ไม่ได้
มีกุ้งด้วย
บ้านคอยเอิ้น
ตำอะไร
ตำรวมมิตร
บ้านคอยเอิ้นตำซั่ว
ตำซั่วเหรอ
ตำซั่ว
ตำซั่วไม่ใช่ตำดี
ตำซั่วไม่ใช่ตำเทย
ไม่ใช่ตำดีตำซั่ว
ตำไม่ดี ตำไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ตำไม่ดี เพราะว่าใส่จุปุจุปุย
อืมมันเรียบร้อยตีที่แม่นัง
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บมันนี่กินก็เด้อ
นี่แม่นังวะ
มามา
บัดนี้
ยุงกัด
โอ้ย
ยายพอแล้ว
ที่แม่
ไก่นี่อายเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพี้ยนดิตกใจเบิดพอ
อืม
ตกใจเบิด
ก็ตกใจน้ำเจ้า
โอ้
ต่างคนต่างตกใจ
เอานี่นี่ข้าวต้ม